น้ำเครียดค่ะ
อืม
มันเปิดอะไร
นอกนั้นเด็กกินว่าได้สิ
น้ำใส่ว่าดี
ผู้ใดหัวหน้า
เออใส่ว่าดี
แต่พอได้เป็นหัวหน้านี่เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
แต่เราเปลี่ยนเต
ใส่บอดีสีบอได้
มันขึ้นไปเรียนอยู่ใส่อยู่กลุ่มเพราะว่า
เพราะว่า
คนตกบ่
ไอ้ที่ใส่
ดูโทรศัพท์อยู่
แต่คนหลายว่าคนหลายเอาเสียวไปสามเผ่า
ฝนตก
คือว่า
เอาก็ได้ค่ะ
อย่ามึงเลย
สามผ่าดีกว่าชั่ว
เออ
ประเภทบอกให้ตัดสินงานนี่
เขาว่าไหม
ก็ลองมึงที่ล่ะ
น้อยเดียว
แต่เมียนก็ยังเอา คนว่ายังไปเถียงข่อยเสืออยู่
พอครับ
มาเลย
ฮะบ่อยากล่วงว่ามันจืน
เอา
คนว่าแม่นจักรพันธ์
หนึ่ง
เป็นไง
อันคนหลักบัวบอกปลาเดียวดู
โอ้
10เดียวโอ้10งาน
10งาน
เที่ยงก่อน
ทั้งหลาย
สปอนเซอร์นะคะ
สปอนเซอร์เข้านะครับ
อืม
10งาน10งาน
ป่าไม่เดียวไทยนะสปอนเซอร์เข้านะครับ
สปอนเซอร์เขาด้วยค่ะ
เข้าแล้วใช่ไหม
กาแฟเข้า
กาแฟเสด็จ
บายบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับ
อุ้ยขนาดสาวหน่อยเขายังบ่สนับสนุนเลย เขาไปสนับสนุนพวกอื่นดิกาแฟอยู่หน่อย
ตัวสั่น
เอา
เอาตะลอยใจเถอะ
มันค่าอันอื่น
ฮัลโหลบอสมาเดียวครับมาบอสครับ
เขาขาดผู้ใดสูง
ขาตั้งกล้อง
ไอ้อยู่ใส่
พี่น้องมายามครับทีมงานเจซีน้ำทีมงานเจซีครับ
เดี๋ยวรอส้มตำอย่างนะ
เขาเลยกลัวแล้วค่ะทำไมห้อง
นี่ซอสทำกับข้าวให้กินเองอย่างนี้
คุณนายครับสวัสดีค่ะ
หน้าบูดเสียบบ่ครับเสียบดีครับกับเขาวบ้านเสียบครับ
อะไรเนี่ยพี่เล็ก
หมูแผ่น
หมุนเอาเด้อหมุนเอาเด้อ
ร้านต่อยลาบก้อย บ่เอากีดดูแล
ไปเห็นมันมาจะปุ่นมันเป็นป่าเหลี่ยม
เปิดไฟอีกบ่เดี๋ยวเปิด
ไปอันนี้
ต้นเสาคือเป็นไฟเตียงเออเนี่ยอันผู้แรกนี่ชื่อหยังครับน้องหลา
สวัสดีค่ะ น้องเมวิกาธิดาพรค่ะ จากท่านเหล่าบันเทิง
สั้นเราบันเทิงศิลป์
บอกขึ้นมาล่ำ
เอาผู้นั้นเดียวผู้นั้นเดียวผู้กลางเดียว
จะกระพันครับ
จักรพันธ์ลำเพื่อนหัวหน้าทีมผู้เสือดำเดียว
ผมคนขับรถให้หัวหน้าครับผม
โอ้คนขับรถบ่ผู้เสียขาวนี่เดียว
แม่ครัวซานเหล่าจ้ะ
ยุคกาฬสินธุ์บ่ตะกี้เห็นหากินอยู่รอร้านนั่นยังก่อน
เราไปกี่สีละนวลค่ะ
ร้านอะไร
เมียเจสี่อย่าไปพูดดังเมียเจสี่อย่าไปพูดดังเลยเขาจะรู้
เอาเหรอ โอ้เมียเจซี
แม่เมียเจสี่เขาได้อย่าไปพูด
อันใส่เสื้ออัน
เสื้อขาว
ยังก่อน
สวัสดีครับอนุสลันครับ
อนุโอ้สั้นเราอยู่สั้นเราผู้นี้ชื่อหยัง
ต้นตาล
ต้นตาล
ครับ
ฮะ
ต้นตาล
ต้นตัน
ครับ
เช่นกัน
เพื่อนตอบแทนกันคือเนาะ
อันนี้ปลูกเขี้ยวมึงหมักที่เหี่ยขากูหาหารไทยเนี่ย
อันนี้ก็สั้นหลอนบ่
เออ
อันนี้สั้นยังเนี่ย
สั้นเสียง
สั้นเสียงนะ เอานั่ง
ข้าวเยอะๆเลย
กินเขา
มีลาบหมูต้องบอกว่านะครับพี่น้อง ก็เป็นครับเอาเลยค่ะจะได้มา
อันนี้ก็ไปหาปลาเมื่อคืนนี่แหละ
อะไรอาหารปลาเลยมันขึ้น
น้ำท่วม
ก็เลยใส่อุปกรณ์นี่ อีเบอร์ลงไปสวบมาเลย อีเบอร์สเตอร์ลงไปสวบ
มันอันน้ำท่วมสะพานตัว
ที่
ปามแม่น
กับข้าวน่ากินเหลือเกิน ไปสักทีค่ะ ลงคิดเลยกูรู้ไปกี่ลงกูรู้
มาถึงไหน
มึงลงเหมือนเรา
จบคลิปกับว่าในโลก
เออ
ตัวผมเย่าผู้เย่าสาก
พี่น้องฝากไว้ทางนี้ก็ได้ค่ะ
ผมยาวสัก
ก็แค่ค่ะสองเจ็ดสี่เออเอาบ๊ายบายค่ะ
มันกินหลายทีไร
แต่คนประมวลกูให้
ของเจสี่เท่าไหร่กี่หมื่นอะไรเนี่ย
ไอ้
ยูทูบ
ใครอยู่ดอกได้ที่ปรึกษาไปย้อนผู้ดีอยู่เสียงแดงน่ะ
ยูทูบเหรอ
ดังบ่ดังกันคนไปดูหม้อข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
เมื่อ
เสียงแดง
เขาบอกปืนเจ้า
ดังคือดับอยู่หม้อข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
มันข้างดับจริงๆมาแซ่บแท้ เมียนได้บนความพูดเป้า
นี่ทีมงานสั้นเรา
กลุ่มหนึ่งก็แม่กลุ่มเกินไม่ต่อ
คือ
เอาแม่นคือหยังมาอยู่คือบ่เห็น
โทษครับ
มีน้ำกินที่ไหนคะ
ของงานไม่รู้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่ในตู้เย็น
มักปักบัวมักเบิด
เอามาหลายๆขวดเลย
บอกยุ่ง ก่อนนะครับบอกฮุง
โซ่สอดตำให้เองเลยติ
ได้เขียวตำหูไป
ฮะ สวดมานี่สอดนุดบ่เคยตำบักหุ่งให้ผู้ใดกินเลยเด้ครับ โอ้เจซี่มาสอดนุดซับบักหุ่งเองนี่โอ้ยเงือดเงือดไหลเลย
ข่อยบ่ได้มาลงมือเอง
เออปาด
ไม่
บอสใหญ่เราลงมือเองเลยวันนี้ ไม่ธรรมดานะครับเจซี่มานี่ ผู้อื่นมาเอาขนาดดังไปได้ก็บ่ได้สับบักหุ่งให้กินนี่
ไม่สับให้เลย แต่ขนาดผัวอยากกินกับบ่ได้สับให้มันดีได้ดิ
วันนี้ซ้อลงมือเองเลยนะครับโอ้ยตลกกิตติมศักดิ์ครับ มายามสาวหน่อยจนมันแข้ง น้ำดื่ม
น้ำดื่มนี่ทั้งนอกเดี๋ยวอันที่เราไปแล้ว แม่หมูข่อยว่าอาบน้ำ
ดีกับแพ้เปล่า
บ้าเจ้าดวงดีเลยเลยมันนี่สอบก็เคยสับบักหุ่งให้ผู้ใดตำหุ่งให้กินได้เสีย
จังหวะ ลูก
ไป
ลูกห่างกัน
ไปจะว่าเงินเนาะ
เอาก็เจสี่เขาบอกเขามาเขาไม่เอาค่าตัวซอก็เลย
อ๋อ เกียร์เป็นคนจันตัวเห็นงานการกุศล
เอาแต่เหล็กกับว่า
เตรียมคนสั่ง
เอาแต่เลยนะครับ
เอาแตะเหล็ก
เอาทะเลไปรับเชิญมามันเนี่ย
เด็กมองเรารถต้องรถเพื่อจะไม่
ที่ตั้งเวทีไปได้แล้วรถกันว่าท่านเห็นแล้ว
เพื่อนนั่นอยู่ถ้ากูว่าอยู่ดีมันจะรับบ่หรอ
นี่ไงหัวหน้าบูธของานแก จักรพันธ์สัก10 คิวไหม มาเดี๋ยวอีเวนต์กรุ๊ป
เขาลืมไปแล้วอย่ามาบอกกัน อย่าไปลงเสียในละ10 งานต้องบอกกันนะ
สารคาม อุดร
เปิดวงมือใดบัน
ลง18
18 กันยา
ตุลา
แต่กันยากเราจะไปได้ไหม
เสียไปลงเหมือนหลังหมอลำใหญ่ตีว่าตาย
มาท่าน
โอ้เอาผลงานก่อนวะบ่ได้เอาไอ้เฝ้าเอาผลงาน
เขาก็จะมึงอยู่แล้วมันไม่
เขาขายบัตรแบง80 บาทไอ้ตัว
แล้วจะพูดแล้ว
จ้าง75,000นึงเนี่ยเต็มมุ้งนะ
โอ้ มึง เคียงเสียงไม่
เออ
เบียด24ยากาศ24เวที เอาใส่เขาเลยติ เอาเขาใส่ดีบ่
แม่ครับตักกัน
สอง
สนับสนุนโดยกาแฟสะเดือด พรีเซนเตอร์
เอาอย่างอีกวะ
บัว
เหลือส้มตำสองกำลัง จะไปซื้อปลาเค็มให้อีก
ปลาเค็ม
จะผัดคะน้าปลาเค็มให้เอฟซี
เดี๋ยวฝ่าอิ่มเด้อ
จะผัดคะน้าปลาเค็มให้กินด้วยนี่
โยไปกว่านั่นโยเขามาแล้วทางไหนใส่เสียยินน่ะนะ
มึงไม่ได้แล้วลูกกล่าวฟังน้ำเพิ่นเนี่ยมันเป็นมานั่งเด่นนั่งหัวอยู่
บอกใครนี่
ตัวละคร
อ๋อ เด็ด
มีเดียวลูกศิษย์นี่แหละ
มันเอียบไปด้วยนั่น
เหยียบหน้า
อันนี้อยู่
ชงให้ใครชงให้ผมด้วยแก้วหนึ่ง
ไม่ได้ครับคุณเป็นใครครับ
ขายเป็นขายปลาอย่าง
ได้ข่าวว่าคุณมาติดพระเอกวงผมแล้วครับ
เหยียบแล้วนะคะปลาเหยียบ
เอฟซี
มากอีกแล้ว
มาติดพระเอกวงหนู
มันติดถูกวง
เอาเหรอ
เจ้าแรกมันพูดกับว่ามาเป็นคือไม่ได้
บัดย่ามนั่นน่ะไปอันหนึ่งให้เฮาโอ้ยเราก็มากล่าวหาเฮา
มันไปไม่ได้ระเบียบ
ไปหยัง
อีหมาวอยู่
บ่มันไก่บ่ซื้อรถ
เต้นแต่คลิปหนาขาวโอ้ยหนาพอมันถึงน้ำฮอนรวดร้อนทั้งหลาย ที่มึงเหลียงมูจิโร่ไหม
เออ
ขาวกับขาวบนดอกหมาผมว่าสิเนาะยังมาเสาขาวใบมาแดงเข่าแดงเข่า
ตอนนี้รอเมนูส้มตำจากซอนุชครับตำให้เจซี่เป็นพิเศษครับ
ทำ YouTube ช่องมาเดียวคนติดตามเท่าไหร่
ตำก็สุกแล้ว
หนาวอ่ะนี่ดี
ต้อนรับสัตว์ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ
อยากถามมาเดียวไปใส่มากครับเปิดมือ
ไป รถติดลมครับผม
ติดลมอีกแล้วไปใส่กับติดลม
ถ้าทิมไม่หันเลยครับ
ที่อยู่ที่ตะ
มากไหนบ้านี่
เปลี่ยนขั้นมาหน่อย เอาบ่ต้องถามครับว่านอนตายเลยสองมือครับอยู่บ้านบ่ออกไปใส่ ติดตามแบบแซ่บ
จะจังได้บนใส่สูงสุดรภาษา
ๆเขาใส่ปลาแดกจะ ก้อนหนึ่งเนาะ
เรียนกันนี้ได้หรอ
ฮะ
เรียนกันนี้
ยังก่อน ใส่ปูบ่
กูเบิร์ดแล้ว
เปิดตัวบ่ใส่ มะนาว
ปาดต้มทั้งขยะอยู่
เอามือคือสั่น
อยากเลย
แบบใดนี่
แสดงว่า
ที่เหลือได้มือสั่น
แสดงว่า หนาว
หนาวหลายคนอยู่
หนาวก็อย่าง
แสดงว่าหนาว
หนาวกันตัวหนักหนาวจนมือสั่นกันหรอก
แบบที่มันแต่มาพุ่งเพิ่น
ทำเองเลย ฮะ
กลัวท้องเสียหรอ
พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ อันนี้ยังไม่ได้
แล้วพรุ่งนี้เขาจะแล้วคืนนี้เขาจะเล่นคอนเสิร์ตกันไหวไหมนี่
แล้วแต่เขา
แบบนี้
ตลาดปากแดงครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนหลักยังเป็นทางการครับ ไป บ่ได้ซื้อหรอกคนเอาไม่ฟรี บ่
ขึ้นไปนอนเหรอ ที่คนนี้ผม
ว่ากินหอมห่วย
สมมติเข้มใส่อีกมันเข้ม
นี่ให้ตามแสบเลย
ๆถ้าตามเขา พัฒนาก็อร่อยแล้วนะ
ฮะ เป็นเสีย
เอา
บ่เผ็ดเนาะ
เออเดี๋ยวแล้ว
ปลาแดกอีกจังไหม
เดี๋ยวเจียว ใส่เบอร์แล้วมาใส่ครบทุกอย่างพอเหรอดิแซ่บเหรอดิ
แม่นบ่
ใส่ปลาแดกอีกจังไหม
แซ่บแล้ว
เสื้อ
เดี๋ยวนะพอแล้วกินแล้ว
บอกเค็ม
คนแบกกุ้งหน่อยนึง
กินไป
ชิมแล้วเรียกว่าใส่ปลาแดกอีกหน่อยนึง
บ่
คนแบกกุ้งหน่อยนึงเงี้ยว่า ทีนี้ ใส่คนแบกกุ้ง
เอาใส่คนแบบว้า แต่ก็จีใจร้ายเนี่ย
บกวาบบ่มีติบกวาบ ใส่บักนาวจังหน่อยบ่
พอแล้วพอแล้วสมแล้ว
แม่นบ่
พอดีแล้วนั่นละบัดนี้ นี่ค่ะฝีมือเพิ่นยั่วมาก
ใช่ครับ ผู้เดียวโลด ผมบ่ได้ตำเด้อ ผู้อื่นตำคือว่าจั่งซี้ล่ะครับ ว่าบ่แซ่บ เรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้สีดู
พี่น้อง
กาแฟกาแฟ
ติดตามเลยนะคะเด้อ กาแฟสะเดือราคาจักบาท
สองกล่อง 500 บาทแถมเสื้อ
สองกล่อง 500 บาท ในนี่คือเขียนกล่องละ 490
เอาก็ลดราคาแหม
โอ้ ลดราคาพิเศษ
เป็นราคาแบบว่าตัวแทนจำหน่าย
สองกล่อง 500 บาท แถมเสีย
ข้าวแซ่บๆ พี่น้อง
คันว่าใส่กับไป
กินข้าวกับตลกดัง
มาใส่กับไปเห็นหุ่นเหล็กกาอยู่ทงพุ่น
ทางนู้นก็แต่งหน้าแล้วครับ
ฝากกำลังใจได้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ฝากให้คู่แน่คู่นี่ต้องการกำลังใจใกล้ตายแล้วซ้อมอีกสามมื้อแล้วครับ
กินข้าวคุณครูมันสิได้คนให้สู้ต่อไป
คู่เหย้าดีครับ
แล้ววันนี้เมียครูมาหรือเปล่าครับ
ใคร
เดี๋ยวจะหน่อย
คู่ถอด
อีก 30 นาทีทีมงานก็ไปสแตนด์บายอยู่โดมแล้วครับ เดี๋ยวพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับ